คือมันเริ่มเหมือนกับในเวอร์ชั่นในคอมแล้วนะคะไปทำนมร้านไหนมาเนี่ยแหลมอะไรขนาดนั้นเนี่ยถ้าใครเข้าไปใกล้ๆนะคะก็คงโดนบาดค่ะเราลงมาว่ายน้ำได้ด้วยหรอไลบาลุผสมกับโอซานะนะคะอ้าว ตรงนี้คือเกมค้างไปแล้วนะคะเพื่อนๆ มาตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับ YanChan Simulator นะคะอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่น 1.5 แล้วนะคะจริงๆก็ออกมาได้ประมาณหลายวันแล้วนะคะแต่ว่าดิฉันนะคะเพิ่งจะมาทำให้เพื่อนๆนะคะคือปอก็ได้ลองเข้ามาดูแล้วนะคะรู้สึกว่ามันดูดีขึ้นนะคือเขาว่าค่อยๆเพิ่มฉากเฉอเข้ามาเพิ่มสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะคะก็เลยอาจจะมาทำให้ดูช้าไปหน่อยเนาะไปค่ะไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนแล้วก็ที่ปอค่อนข้างสงสัยก็คือคนที่เขาสร้างมอดนี้เนี่ยเขาได้ลบคลิปนะคะในช่องออกหมดเลยอะคือตอนนี้จะหาคลิปที่เกี่ยวกับเกมเนี้ยไม่เจอแล้วนะคะคือเหมือนเขาลบคลิปออกไปหมดเลยอะและตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมีปุ่มเพิ่มมาใหม่ค่ะเป็นปุ่มนะคะโลบฟันเฟืองค่ะทุกคนดูนะภาพมันคือปุ่ม setting นะคะปรับภาพต่ำภาพสูงได้เลยนะคะแล้วก็ปรับได้หลายอย่างอยู่นะเนี่ยทุกคนเฮ้ยเก๋อยู่นะทีนี้นะคะเดี๋ยวปอก็จะพาเพื่อนๆนะคะวิ่งวนนะคะเพื่อดูฉากที่เขาเพิ่มมาใหม่เนาะจะบอกว่าดูดีขึ้นนะคือมันเริ่มเหมือนกับในเวอร์ชั่นในคอมแล้วนะคะดูนี่นะเห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยเขาได้เพิ่มกำแพงน้ำพุแล้วก็การตกแต่งนะคะมาจนเกือบจะครบแล้วนะแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะเฮ้ยอันนี้คือเก๋อยู่เด้อทุกคนถึงแม้ว่าบริเวณตรงนี้นะคะอาจจะไม่ได้มีดอกไม้หรือว่าการตกแต่งของพุ่มไม้นะคะแต่ว่าก็คือเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมันคือสวนดอกไม้เนาะปอว่านะคะอนาคตเนี่ยอาจจะค่อยๆเพิ่มมาก็ได้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่ปอเนี่ยได้บ่นไปนะคะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าตรงนี้ยังโล่งอยู่เลยนะเพราะว่ามันไม่มีกรงนะคะตอนนี้นะคะก็คือสมบูรณ์แล้วนะคะมีกรงให้มีขยะให้นะคะคือเหมือนกับในเวอร์ชั่นคอมเด๊ะๆเลยนะหวัดดีค่ะกดตัว E เพื่อเปิดเลยนะคะเห็นไหมทุกคนดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีป้ายนะคะเขียนอยู่ด้วยนะตอนแรกเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหมโดยรวมแล้วคือดีขึ้นมากๆเลยนะคะทีเนี้ยมีเพื่อนๆนะคะต้องการให้ปอเนี่ยไปที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาจัดให้เลยค่ะอ๋อ นี่ไง มีสระว่ายน้ำจริงๆด้วยนะคะ ไหนขอดูสระว่ายน้ำหน่อยสิว้าวเฮ้ย ค่อยๆดีขึ้นจริงๆนะคะฟรึบเฮ้ย ทุกคนเราลงมาว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ แต่ว่า คือมีวิชาค่ะลอยตัวได้นะคะ เห็นปะว่าเรากำลังวิ่งบนพื้นผิวน้ำนะ <laughs> เฮ้ยเราก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ ก็คือตรงเนี้ยเขาขยายค่ะทำให้มีเจ้าต้นซากุระต้นนี้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตรงเนี้ยจะยังไม่มีดอกไม้มีหญ้านะคะ แต่ก็เห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วเนาะทุกคน แล้วก็สิ่งที่ปอเนี่ยค่อนข้างชอบเลยก็คือที่อยู่ในนี้ค่ะ มันคือฉากการแสดงของเจ้าแก๊งชมรมดราม่าคลับนะคะอ๋อโหอ๋อโหหวัดดีจ้า เจ้าคิสนา ไม่เจอกันนานเลยนะคะเนี่ย ไปทำนมร้านไหนมาเนี่ย แหลมอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าใครเข้าไปใกล้ๆนะคะ ก็คงโดนบาดค่ะ <laughs> แล้วก็นี้เลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ มันคือฉากที่เราอ่ะเคยเห็นในเวอร์ชั่น PC เนาะยกนะคะ มาไว้ในเวอร์ชั่นมือถือแล้วนะคะ ก็สวยอยู่นะ เหมือนเลยอะแต่ว่าด้านบนนะคะก็คือยังไม่มีกระสอบทรายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเมื่อกี้คือฉันเห็นหนามหัวใจอีกคนนึงอะหวัดดีจ้า นี่เธอมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หรือยัง ยังเหรอ เฮ้ย นี่ไง กดฟึบ ไหนอะรู้สึกว่าเราจะยังเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปอจะมาลองกำจัดพวกนางดูแล้วกันนะคะหวัดดีหวัดดีพวกเธอ ฉันมาแล้วทำไมสองคนนี้ถึงไม่ออกจากห้องสักทีเนี่ยเฮ้นี่ค่ะ เดี๋ยวปอจะมาใช้ดัมเบลนะคะจัดการมันเลยค่ะลูกสาวแม่ เฮ้ย ไอ้นี่ไม่เห็นหรอไอ้เห็นนี่หว่า เป็นยังไงจ๊ะสาว ฉันจะมาฉลองอัปเดตครั้งนี้ยังไงล่ะ มานี่สิเจ้านมแหลม ตายซะ อะไร เฮ้ย มีคนหนีปอไปแล้วว่ะใครวะ ไอโคโคนะนี่วะจะไปไหน ไม่ให้ไปหรอกนะ ของปอมันดูแบบว่าหน่วงๆอ่ะ เฮ้ย ไอสองคนนั้นน่ะ เอ็งไม่เห็นเหรอวะ ว่าพวกเอ็งอ่ะตายกันแล้วเฮ้ย โอ้โห เอาแต่ซ้อมละครน้ำเน่านั่นแหละมันนี่สิ ไม่มีตาหรือไงเฮ้อ ซ้อมละครเหรอฮะเดี๋ยวปอจะมาลองแปลงร่างนะคะ เป็นเจ้าโอสนะดูพร่ำแล้วก็ให้เรานะคะ เปลี่ยนทรงผมแทนเนาะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บดูนี่นะ นี่เป็นยังไงล่ะ อันนี้คือเป็นร่างไลบาลูผสมกับโอซานะนะไลบาลูผสมกับโอซานะนะคะ ไอ้หนามหัวใจนี่ว่าโดนซะ เป็นยังไงล่ะเดี๋ยวปอขอลองเปลี่ยนท่ายืนสักหน่อยแล้วกันนะคะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ต้องเป็นท่านี้ปะโอ้โห โคตรเกี้ยวกาดอะเป็นไงล่ะทุกคน เฮ้ย เมกามิมาว่ะ ต้องหนีก่อนนะ เจ้าเนี่ย มันโหดด้วยอะต้องระวังไว้ให้ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ อยู่ในห้องคนเดียวเนี่ย ไม่เหงาหรอคะ ให้หนูบรรเทาความเหงาให้ดีไหมล่ะคะคุณครู อันนี้คือเราสามารถนะคะกำจัดคุณครูได้เลยนะคะ อะไร ไปไหน ไปไหนครับ ไปไหนเจ้าหนุ่มน้อย เฮ้ย ตอนนี้ปอ ทำอะไรไม่ได้เลยอะตัวละครบั๊กหรอ หรือว่าคุณครูจะมาจับเราหรือเปล่าวะแต่ว่าไม่เห็นจะมีใครเห็นเราเลย เอ้าเฮ้ย เอ้าไอไรบาโลเอ็งมาได้ไงอะไอเจ้าไรบาลูแหละมันต้องโดนค่ะทุกคน เอ้า ตอนนี้คือเกมค้างไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไหนมีใครนะคะ ลองมาเล่นเวอร์ชั่น 1.5 กันหรือยังคะ อย่าลืมมาบอกปอด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ อยากรู้ว่าเขาเนี่ยจะอัปเดตนะคะ ไปถึงเวอร์ชั่นที่เท่าไหร่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอะค่อยๆเพิ่มเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยนะคะสำหรับปอแล้วก็คือปอให้ประมาณ8เต็ม10นะคะทุกคนนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะให้อัปเดตรอบนี้เนี่ยกี่คะแนนนะคะ ก็พิมพ์บอกปอด้วยนะคะ วันนี้นะคะปอก็ได้มาเล่นตามคำขอให้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย
Too close, Goy. Too close, Goy.
Back off. Back off.
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน